คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่อง AI นะครับ ปี 2025 นี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นปีทองของ AI นะครับ ซึ่งมีการอัปเดต AI มาแล้วนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยราวๆ 2 ปีนะครับ อันนี้คือจากข้อมูลที่ผมเริ่มคุยกับ ChatGPT ในวันแรกๆนะครับ ก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมา ต้องพูดอย่างนี้ครับว่า AI นะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป รวมถึงสถานการณ์ในการทำงานทั้งหมดเปลี่ยนไปอย่างมากมายนะครับ รวมถึงในตัวฟังก์ชันของแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop หรือว่าในส่วน Adobe หรือว่าจะในส่วนของตระกูลของทาง Microsoft นะครับ หลายๆ ตัวที่มีการเสริมในส่วนของ AI เข้ามานะครับ รวมถึงมีของ Google แล้วก็มีหลาย ๆ เจ้านะครับที่เข้ามาลงตลาด AI บอกเลยว่า รวมถึงมียักษ์ใหญ่จากจีนด้วย ก็บอกเลยครับว่าปัจจุบัน AI 2025 นี่ก็ทำได้หลายอย่างนะครับ รวมถึงมีเขาเรียกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับสำหรับผมอาจจะบอกว่าเป็น Agentic ละกันครับ Agentic AI นะครับที่เพิ่งเห็นล่าสุดนะครับ ในส่วนของตัว Comet ที่สามารถที่จะสั่งการนะครับ รวมถึงควบคุมเพียงแค่เรา prompt text ลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้นๆผ่านเบราว์เซอร์ต่างๆ หรือว่าผ่าน API ต่างๆ ได้เลยอัตโนมัตินะครับ รวมถึง Sora 2 นะครับ ที่มีการอัปเดตในส่วนของวิดีโอขึ้นมานะครับ ที่เปิดให้ใช้ในต่างประเทศนะครับ แต่ว่าในไทยก็ยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็มีหลายตัวนะครับที่ใช้ได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งผมยกตัวอย่างในส่วนของ AI ทำวิดีโอก็น่าจะเป็นในส่วนของ AI Studio ของ Google นะครับ ที่มี Veo 2 และ 3 นะครับ รวมถึง AI Vertex ของ Google เช่นกันนะครับ ที่จะทำวิดีโอ AI ได้อย่างละเอียดสมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่จำกัดเครดิต แต่ว่าโคตรแพงทุกคนอาจจะในราคาที่เราอาจจะยังจับต้องไม่ได้ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าในส่วนวิดีโออื่นๆ ก็สามารถที่จะสร้างได้ในหลายบุคคลก็มีวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็มีของ Gemini ที่สร้างวิดีโอได้เหมือนกัน แต่ว่ามีเครดิต อาจจะเป็นวันละ 3 แล้วก็อะไรประมาณนั้น ซึ่งอาจจะมีคนที่ทำได้มากกว่านั้นนะนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค รวมๆแล้ว AI ก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเราเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการคิดแล้วก็รวมถึงพวก AI coding AI Coding ก็มีบทบาทมากมายนะครับ รวมถึง โอ้ มันใช้ได้มากมายนะ ผมเคยลองทำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการ coding ในส่วนของ PHP HTML หรือว่าให้มันสร้าง Database SQL หรือแม้แต่สร้างโค้ดอื่นๆนะครับ extension หลายๆ อย่าง ผมลองให้ทำได้ค่อนข้างที่จะควบคุมมากนะครับ แล้วก็ AI แต่ละตัวก็มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น Perplexity ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร Perplexity นะครับ ก็ช่วยในการสร้างบทความต้องบอกงี้ พวกบทความ พวกเนื้อหา การเล่าเรื่องนี้ก็ดีนะครับ ในส่วนของตัว Pro ของ Gemini ก็สร้างได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในตัว Flash ก็ดี โมเดลนั้นก็ดีนะครับ รวมถึงถ้าเป็นในส่วนของ Meta จะมีความธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งอัปเดตน่าจะไม่ ต้องบอกเลยว่าอัปเดต เพิ่งอัปเดตเองนะครับสำหรับตัว Meta ที่เปิดให้ใช้วิดีโอ หรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรอะใช้ภาพเข้าไปเพื่อที่จะประมวลผลใหม่ หรือสร้างวิดีโอใหม่ ส่วนตัวผมใช้ Meta AI นี่ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าตัวที่ drop จริงๆ ต้องบอกในส่วนของตัว Adobe ตระกูล Adobe ที่ก้าวเข้ามาในตัวส่วนของ AI นะครับ ซึ่งมีของ Firefly Adobe Firefly เนาะถ้าผมจะไม่ผิดเรียกว่า Adobe Firefly ผมก็เคยลองใช้นะครับ ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ สู้ในส่วนของการ prompt ผ่าน Gemini หรือว่าในส่วนของ Meta ยังไม่ได้เนาะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ ยังไม่มีความเป็นอิสระนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงวิดีโอในส่วนของการตัดต่อได้นิดหน่อยนะครับ แต่ข้อดีของ Photoshop นี้ก็จะดีนะครับ ในการสร้างพวกขยายภาพต้องพูดอย่างนั้น ในส่วนของขยายภาพ หรือว่าการปรับแต่งที่ดีมากขึ้น ถ้าใครใช้เครื่องมือ Photoshop เป็นประจำ AI ก็มีบทบาทมากมายขึ้นนะครับ รวมถึงเข้าไปในส่วนของ Automation Automation นี่ทุกคนอาจจะผ่านเข้ามาแล้วเนาะ เพราะว่าในส่วนของปีที่ผ่านๆมาที่ผมไม่ได้อัปเดตเลยตั้งแต่ในตัวของ Meta มีอะไรอัปเดตบ้าง Meta ก็ทำVR ใช่ไหมครับ ก็ประสานงานกับพวก Ray-Ban ซึ่งตัวล่าสุดก็เปิดตัวไปเป็นน่าจะเป็น Ray-Ban ที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีระบบประมวลผลอยู่ในตัวแว่นเลย ก็บอกเลยครับว่ามันก็ยังสำหรับผมมันยังไม่อาจมันดูเหมือนยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราเคยใช้ในส่วนของตัว VR มาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างไม่เต็มตาแล้วก็ไม่แสดงผลที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ full อะมันไม่ full frame อะทุกคนมันไม่ full eye หรือว่าอารมณ์ประมาณแบบว่า มันยังเหลือขอบเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ รู้สึกการทำงานมันยังไม่ flow นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในส่วนของ VR น่าจะเป็นยุค ถัดๆไปอาจจะ 5 ปีหรือ 10 ปีหรือมากกว่านั้นผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งเทรนด์นี้ก็ยังสู้ปัจจุบันที่เป็น AI ไม่ได้ ซึ่ง AI เนี่ยหลายคนสามารถที่จะสร้างกำไรกับมันได้มากมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการ generate หรือการสร้างวิดีโอสร้างคลิปต่างๆนะครับ ซึ่ง AI ปัจจุบันก็ สามารถที่จะทั้งสร้างเสียงสร้าง sound สร้างได้หลายอย่างมากๆนะครับ ก็สะดวกสบายสำหรับคนใช้งานที่เป็นสำหรับผมนะผู้ประกอบการเนี่ย ช่วงนี้ได้เปรียบมากๆ ในการสร้างผลิตภัณฑ์ หรือว่าสร้างแบรนด์นะครับที่ ใช้เทคโนโลยี AI ในการช่วยงานโปรโมทนะครับ แล้วก็สร้างการตลาดหรือวางแผนการตลาดผ่าน AI ได้ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับส่วนพวกใครที่ใช้ AI ในปัจจุบันค่อนข้างที่จะ work เลยนะฮะ โอเค ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้สำหรับตัวผมเองก็เริ่มเขาเรียกว่า AI coding ได้สักพักแล้วเป็นตัวเว็บไซต์ magazinesp.com นะครับ ซึ่งทำตัวเว็บเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียซึ่งผมจะเจาะกลุ่มเป้าหมายสำหรับนักธุรกิจนะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจที่จะอ่านข้อมูลต่างๆนะครับ หรือว่ามาโพสต์เพื่อสร้างรายได้นะครับ ผ่าน CXC Con เนาะซึ่ง CXC Con เนี่ยจะเป็นระบบเงินภายในเว็บ ซึ่งสามารถที่จะโพสต์แล้วก็ เขาเรียกว่าตั้งค่าโพสต์นั้นเพื่ออ่านหรือว่า ตั้งค่าโพสต์ดิจิตอลนั้นเพื่อเอาโค้ด สำหรับเอาไปทำงานอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อื่นๆ หรือว่าทำ prompt ต่างๆ ที่น่าสนใจขายอย่างเงี้ย นี่คือผม คือคิด disruption นะครับ เพื่อที่จะมาตอบโจทย์ในส่วนของเขาเรียกว่า ยุคถัดไปที่อาจจะใช้ text prompt หรือว่า text เนี่ยมากขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ ใครพิมพ์แม่น ใครพิมพ์เป๊ะมากกว่าสามารถที่จะสร้าง AI หรือคุณภาพของงานได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาได้มากที่สุด ก็คือ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับคนที่สนใจมาสร้างรายได้นะครับกับ magazinesp.com อันนี้ขอฝากไว้ใน AIASSET ของเราด้วย ช่วงนี้นะครับ AI ก็บูมแต่ยังไม่สุดนะทุกคน ลองคิดภาพในอนาคตนะครับไอตัว AI เนี่ยถูกยัดเข้าไปในตัว robot นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีหลายองค์กรที่พัฒนานะครับ รวมถึงผมเห็นในส่วนของตัวจีนที่มีการเขาเรียกว่า body ที่ค่อนข้างที่จะ ยืดหยุ่นมากมายนะครับ ต้องบอกว่ายืดหยุ่นมากๆ ถ้าพูดอย่างนี้ ยืดหยุ่นมากๆในที่นี้คือแบบ พลิกตัวนั่นนี่สบายรวมถึง เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้น ในส่วนของตัว robot นะครับ เราอาจจะได้เห็น robot ที่มี AI ในตัว อาจจะเร็วๆนี้นะครับ แล้วในส่วนของตัว VR เนี่ย ผมยังมองไม่เห็นภาพในปัจจุบันนะครับ เพราะว่า มันต้องขึ้นอยู่กับ ทุนนิยมด้วย ต้องพูดอย่างนั้น มันนิยมหรือเปล่า Demand Supply หรือว่าความต้องการของตลาดของ VR นั้นมันมากแค่ไหนนะครับ แล้วราคามันจับต้องได้มากแค่ไหนด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะตอบโจทย์เรา แต่อาจจะไม่ใช่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็คงยุคนี้คงไม่มีอะไรนอกจาก AI เนาะ เอาเป็นว่านะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปยาวมากๆ ซึ่งช่วงนี้ผมไม่มีเวลาตัดคลิปเลย ต้องบอกเลยว่าโอ้ทำหลายอย่าง แล้วก็มีส่วนของทำเพลงทำหลายอย่างหรือทำธุรกิจ ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการแก้บั๊กในส่วนของเว็บไซต์ด้วย ใครที่เล่นนะครับเป็น web dev อยากจะมาร่วมกันนะครับในการพัฒนาเว็บก็ติดต่อหลังไมค์เข้ามาได้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หากพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตาม AIASSET เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อัพถี่นะครับ แต่ว่าผมติดตามอยู่ เอาจริงติดตามบ่อยมากทุกวันสำหรับเรื่องข้อมูลของข่าวสารในด้านของตัว AI นะครับ รวมถึง robot หุ่นยนต์ แล้วก็ใน ส่วนของ VR แต่ว่า รวมถึงเทคโนโลยีการแพทย์ด้วย ที่รักษาได้หรือว่าเครื่องพิมพ์ 3D อะไรประมาณนี้ ผมก็อยู่ในไทป์ประมาณนี้ สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ 700 คนที่ติดตามด้วยผมปลื้มมากๆ ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามด้วยซ้ำนะครับสำหรับช่องที่พูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เนาะเอาเป็นว่านะครับมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอะไรอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ อย่าลืมบอกกันมาได้นะ บ๊ายบาย ฝันดีครับ